สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ดาวประจำตัวตนของคุณคือดาวพุธและเป็นดาวเจ้าเรือนภพกรรมะภพแห่งการกระทำการงานของคุณไปสถิตอยู่ในเรือนเสาร์แล้วยาวจนถึงวันที่เก้ามีนาคม โชคยังดี ดาวพุธกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพลส่งเสริมกัน เพียงแต่ว่าในจังหวะที่เราไปอยู่ในเรือนเสาร์อาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลอะไรมาบ้างนะคะ ในช่วงของต้นต้นเดือน อาจจะเป็นช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ส่งต่อมาจนถึงต้นต้นเดือน แต่คุณใจเย็นๆ ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยคุณอาจจะต้องคอยเป็นที่ปรึกษา คอยเอ่อช่วยเหลือผู้อื่น คอยประสานงาน คอยอยู่ตัวตรงกลางนะคะ หาความร่วมมือจากฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ หรือว่าทำงานแบบประสานงานนะคะ จับแพะชนแกะจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ แล้วคุณจะได้ผลดี จำไว้นะคะ ในช่วงของเดือนมีนางานการต่างๆเนี่ยคุณจะต้องลงมือทำและต้องคอยแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่น ต้องคอยช่วยเหลือนะคะ งานใดๆก็ตามที่เข้ามาไม่ไม่ไม่ง่ายสำหรับคุณ แต่มันจะทำให้คุณโชว์ศักยภาพความสามารถ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แม่หมอจะขอเตือนนิดนึง ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วง ราหูเนี่ยสถิตอยู่ในภพกัมมะ ดวงเดินดีก็ดีไป ดวงเดินไม่ดี การงานมีปัญหา เสียผลประโยชน์ หรือบางคนโดนโกงโดนหลอกโดนหักหลังเสียผลประโยชน์ของตัวเองไป นั่นคือประสบการณ์ที่คุณจะต้องจดจำ การเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่สามารถประสานงานได้เก่งนะคะ แต่มักจะตกม้าตายเวลาที่เราไว้ใจคนที่เราสงสารน่ะ กันจะเป็นแบบนั้น แล้วประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันเยอะนะ เข้ามาสู่ในช่วงของเดือนมีนาปีนี้แล้วต้องปรับต้องเปลี่ยน ในช่วงของเดือนนี้เอาโอเค คุณอาจจะต้องคอยประสานงาน คอยให้คำปรึกษา คอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง อย่าไปโลกสวยนะคะ อย่าไปฟุ้งเฟ้อ อย่าไปจินตนาการว่าเขาดีเราดีกับเขามากๆ เขาจะดีกับเรา หรือเห็นผลประโยชน์อะไรแล้วเนี่ย ตาลุกวาวไม่ได้นะการต้องอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องมีความเมตตาธรรมจะคุ้มครองคุณ ในช่วงของเดือนมีนาคมนะ เนื่องจากว่าดาวเกตอยู่ภพศาสตร์ชะ คนที่ได้เคยกระทำความดีไว้นะคะ ผลบุญจะส่งผลให้กับคุณแล้วภพศาสตร์ชะคือภพเพื่อนฝูงญาติพี่น้องสังคมคนรอบข้าง สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยทำดีไว้กับคนรอบข้างคนรอบตัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงหรือผู้หรือคนทั่วไปที่คุณเคยสร้างผลไว้ เขาก็จะมีความดีอะไรบางอย่างมาตอบแทนคุณบางทีนะคะ ในเรื่องของการงาน คุณไปช่วยให้คำปรึกษาเขา คุณไปช่วยเป็นตัวกลางประสานงาน คุณอาจจะได้เงินส่วนต่างส่วนแบ่งหรือผลประโยชน์อะไรบางประการมาก็ได้ แต่ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอลืมไปขอแนะนำให้นะคะ จิตวิญญาณแห่งองค์เทพีที่จะเป็น คำ guideline guide spirit ของคุณในช่วงของเดือนมีนาคม คุณได้ไพ่เทพธิดา Spider Woman นะคะ เป็นเทพธิดาของเผ่านาวาโฮนะคะ ถ้าแม่หมอจำไม่ผิดของชาวเม็กซิโก มีความเชื่อว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ร่วมสร้าง โลกขึ้นมานะคะ พร้อมกับทวาหรือเทพแห่งพระอาทิตย์นั่นเอง นะคะ สร้างทั้งโลกวัฒนธรรมจิตวิญญาณสังคมอะไรต่างๆ คือสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ เหมือนกับชีวิตคุณ คุณไม่สามารถสำเร็จอะไรได้ด้วยตัวเองนะเวลานี้คุณจะได้เจอเจอมิตรภาพที่ดีที่ช่วยกันผลักดันให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดจากขึ้นจากความสามารถความดีงาม ความซื่อสัตย์ซื่อตรงและยุติธรรมของคุณ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้คือสิ่งที่แม่หมอจะเน้นย้ำเลย เพราะว่า ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพอวันที่เก้า เก้ามีนาเดี๋ยวจะไปอยู่ภพอริแล้ว แต่เนื่องจากว่า นะคะภพอริเนี่ยมันอาจจะสื่อสารในลักษณะที่ว่าคุณอาจจะต้องไปช่วยแก้ไข เพราะไพ่คุมดวงชะตาคือ King of Cups สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ มันก็เหมือนกับตัวคุณนะ ไปอยู่ภพอริอาจจะวุ่นวายช่วยเหลือผู้อื่น หรืออาจจะไปอยู่ในปัญหาของผู้อื่นแล้วเห็นแล้วได้รับผลประโยชน์เพราะเป็น เดือน เรือนของดาวราหูด้วยคุณอาจจะได้เห็นผลประโยชน์อะไรบางประการ หรือคุณอาจจะได้อะไรบางประการ แต่จะต้องแก้ไขเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอ แต่ในลักษณะดวงดาวเดินแบบนี้ และดาวอังคารจะไป สถิตอยู่กับกับราหูในภพสุภะด้วย ความเจริญอะไรมันมีมาแน่นอน แต่ไอความใจถึงใจกล้าของคุณต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้อง คุณเห็นผลประโยชน์อะไรแล้ว จงมองด้วยความซื่อสัตย์ แล้วคุณจะได้พบความสำเร็จที่ยืนนานและยืนยง แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆงามๆอะไรกลับมาตอบแทนคุณอย่างแน่นอน คนทำงานประจำ คนเจ้าของกิจการ อาจจะมีเรื่องต้นๆเดือน อาจจะมีความหงุดหงิดหัวใจนะคะ จุกจิก ลูกค้าจุกจิกเหลือเกินนู่นนี่นั่น จะเอานู่นนี่นั่น คนทำงานประจำแหม ไอ้นู่นไอ้นี่นะคะ จบงานไม่ได้สักทีหนึ่ง ใจเย็นๆปล่อยใจบ้าง บางทีปล่อยตัวเอง ปล่อยใจมั่ง อย่าไป เขาเรียกไปซีเรียสไปตึงเครียดกับมัน จงเชื่อมั่นในฝีมือของตัวเอง ความสำเร็จมันมีเข้ามาอยู่แล้ว สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย คุณเองเนี่ยก็ต้องมีคนเข้ามาบ้างแหละนะ หรือบางทีตัวคุณต่างหากนะ ไม่ได้โอเพนเปิดโอกาสให้ใคร ลองเปิดโอกาสให้คนอื่นมาบ้าง รับรองว่าคุณฮอตประหลอดแตกแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันก็พร้อมที่จะมีคนเดินเข้ามา หรือบางคนเนี่ยยังไม่คิดที่จะเลือกใครจริงจัง ไอ้เรื่องราวของความรักไม่เท่าไหร่ เพราะตัวคุณเริ่มเข้มแข็ง เริ่มมีความสุขกับตัวเองแล้ว หรือบางคนมันวุ่นวายเรื่องของการงานพอสมควร ก็ไม่อยากจะคิดอะไรนะคะ เอาเรียกได้ว่าสำหรับคนโสดก็โสดแบบไม่เหงาอะว่าง่ายๆเลยนะ สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ เรียกได้ว่า เรื่อยๆมาเรียงๆมีความสุขตามอัตภาพตามความตามสังคมของคุณเลยใส่ใจความรักของคุณให้มากใส่ใจคนรักของคุณคนในครอบครัวของคุณความสุขของคุณย่อมมีมาแน่นอนนะคะไม่มีเรื่องราวใดๆที่จะต้องทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหัวใจเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มความหวานเข้าไปนิดหน่อยนะให้สมกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่าลืมคุณได้สไป Spider Woman นะคะมันการร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วมันจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันอ่ามีความรักไปทำกิจกรรมพาลูกพาหลานอ่าไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันพาคนรักไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย take care กันไปรับรองว่าความสุขไม่ได้ไกลจากชีวิตคุณเลยอ้าวสำหรับของการเงินนะคะเนื่องจากว่าไพ่เหรียญไม่ขึ้นเลยนะคะแต่มีไพ่ไม้เท้าขึ้นมีความมั่นคงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะพอกินพอใช้ตามอัตภาพแต่ช่วงต้นต้นเดือนมีความซีเรียสมีความแบบวิตกกับหนี้สินอะไรบางประการเพราะว่าดาวศุกร์ไปสถิตอยู่ภพอริอ่า ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินภพกดุมภะของคุณไปสถิตอยู่ภพอริมันก็เหมือนแบบว่าบางทีมีเงินเข้ามาเงินมันต้องออกมีค่าใช้จ่ายอะไรประกาบางประการนะคะหรือเป็นค่าใช้จ่ายประจำหนี้สินอะไรประจำที่คุณจะต้องใช้จ่ายมันก็ต้องแบบเข้ามาก็ออกอ่ะคือหาได้อ่ะคุณรอดแน่นอนแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่กับคุณมันก็ซีเรียสสักนิดหนึ่งนะเงินเก็บอะไรเนี่ยช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยมันยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่หลังที่สิบเก้า สิบเก้าเนี่ยดาวศุกร์จะออกแล้วจะไปอยู่ภพปัตตนิเอออันนี้ดีขึ้นหน่อยนะคะจากภพอริไปอยู่ภพปัตตนิมันก็จะเริ่มคลี่คลายขึ้นเอาเป็นว่าเรื่องของการเงินนะถึงจะไม่ฟู่ฟ้าหรูหราหมาเห่าแต่ก็พูดได้เลยว่า มั่นคง พอกินพอใช้นะคะคุณสามารถรอดไปได้ทุกสถานการณ์แต่ว่าก็ safe safe ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะะเรื่องการกินการเที่ยวอะไรก็เบาๆหน่อยบางทีเนี่ยกันเนี่ยเรื่องกินก็ไม่ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะบางทีชอบอะไรซื้อเลยอยากกินอะไรกินเลยอาจจะต้องวางแผนขึ้นมาแต่ก็เรียกได้ว่าไพ่ขึ้นมาดีดวงดาวเดินแบบนี้บอกแล้วนะคะ เราต่อให้เราไปอยู่ในเรือนอริหรือเรือนเสาแต่อย่าลืมว่าเรือนเสาคือคู่สมพลนะคะต่อให้อยู่ในภพอริก็ตามเนี่ย เราเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของการแก้ไขมันอาจเราอาจจะมองว่าชีวิตเราอาจจะต้องกลายเป็นว่าต้องไปอยู่กับปัญหาอะไรบางประการอาอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะอย่าเพิ่งตีไปในเรื่องของความแย่ความติดขัดอันนี้คงไม่ใช่เพราะไพ่ขึ้นมาสวยมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าดวงชะตาแต่ละคนแต่ละปีแต่ละเดือน ไม่เหมือนกันนะคะถ้าจังหวะดาวพุธคุณตกเสียตกการีเนี่ยย่อมมีความวุ่นวายในเรื่องของปัญหาของภาระหนี้สินบุตรหลานบริวารนะคะเกิดปัญหาขึ้นได้แม่หมอแนะนำได้อย่างเดียวนะคะไม่ว่าชีวิตคุณจะดีไม่ดีปีนี้เป็นยังไงก็ตามสติคือสิ่งที่สำคัญนะคะแล้ว ชาวลัคนาราศีกันย์คุณสามารถปรึกษาหารือกับคนที่คุณรักคุณที่คนที่คุณไว้ใจได้นะคะคุณพ่อคุณแม่คนรักของคุณเขาพร้อมที่จะตั้งรับรับฟังคุณอย่างแน่นอนอ่าอย่าทำความผิดแล้วแอบเก็บไว้คนเดียวหรือว่าเจอปัญหาอะไรเราแก้ไขอะไรไม่ไหวแล้วเราเครียดอยู่คนเดียวมันก็ไม่ดีลองหาที่พึ่งทางใจดูรับรองว่าคุณมีทางออกอย่างแน่นอนแต่ดูแล้วในช่วงของเดือนมีนาคมเส้นทางชีวิตของคุณมาดีแล้วนะ สิ่งที่คุณสร้างไว้ด้วยความดีงามของคุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้ความเหนื่อยยากความลำบากต่างๆมาได้เดือนนี้แหละสิ่งดีๆคนดีๆที่คุณเคยช่วยเหลือเคยให้คำปรึกษาเคยแบบ support เขาเคยช่วยเหลือเขามันก็จะกลับมาคืนสู่คุณเช่นเดียวกันไม่ว่ารูปแบบใดก็ตามขอให้คุณโชคดีสวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์